ตอนนี้กำลังลงหลักปิดทอง ตอนนี้กำลังลงหลักปิดทองพี่น้องเอ้ย ปิดทอง พระ อื่น หรือตี 4 วันนี้ก็จะได้ นิมนต์ พระคุณเจ้าไปณวัด <coughs> ก็ อรัญสิกาวาสตำบลกอง นาง อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย สาธุชนผู้ใจบุญที่ร่วมไป เป็นเจ้าภาพ ออกเดินทางเวลา 20 น.จึงขอเรียนเชิญมาณที่นี้ด้วย ผู้คนมาร่วมงานแยะ มีสาธุชนผู้ใจบุญ ใจกุศลที่มาร่วม ฟังพระสวด มนต์เย็นและเบิกพระเนตรพระ อ้าวหวัดดีหวัดดี ไปกับเขาเปล่าหนองคาย
ไปครับ
ไป
ครับ
แต่งตัวแบบนี้จะไปหนองคาย
อืมก็ไม่
ยังกับฤาษีอย่างเงี้ยนะแต่งตัวให้หล่อหน่อยสิผมให้ดำหน่อยสิ
จะ จะเอารอแบบไหนอะ
โอ้ <laughs> เอามินหม้อรูดซะหน่อยกุตูกระทะเนี่ย <laughs> เอานางวันนี้3ตัวตรงๆเลยนะสวัสดี
เจ๊สวัสดี
<laughs> 3ตัวตรง เบิกพระเนตรจบ
ไอ้100 เนี่ยนะ
เสร็จเฮ้
ไอ้100นี่นะ8110
เนี่ย100เนี่ย810นี่แหละ <coughs> อ้าวตอนนี้กำลังสิพรมน้ำมนต์ เบิกพระเนตรเสร็จแล้วก็พรมน้ำมนต์เป็นอย่างนั้นนะ อ้าวตอนนี้ อ้าว สาธุอันนี้ ตอนนี้ได้รับน้ำพระพุทธมนต์กันทั่วหน้าทั่วตา วันนี้จะเริ่มได้3ตัวตรง00ต้องอั้นนะนี่00ต้องอั้นแล้วนะวันนี้ <laughs> ตรงนี้ตรงกัน00อ้าว <laughs> ทางนี้ยังไม่ได้เลยเขาบอก
ข้างหลังข้างหลังยัง
<laughs> อ้าวข้างหลังยังไม่ได้เลย
ข้างหลังมาใหม่ข้างหลังมาใหม่
<laughs> ข้างหลังมาทำไมทางนี้ยังไม่ได้เลย
จานข้างหลังมาใหม่ข้างหลังมาใหม่
มาใหม่ตั้ง
ข้างหลังมาใหม่ข้างหลังมาใหม่
<laughs> รับสับตัวตรง
ข้างหลังมาใหม่ข้างหลังมาใหม่
00อั้น สาธุ สาธุ เดี๋ยว ดูเลขท้ายก่อน
มาทันนี่
08
ไหนแต่ดู
8100
8100วันนี้ออก100ทำไงเนี่ย
ไม่รู้แล้วเผลอๆต้องไปซื้อไอ้เข้าไอ้เนี่ย ต้องไปซื้อแพมเพิร์สให้เจ้าอีกนะเนี่ยอั้นอีก <laughs> อ้าวเจ้าภาพตอนนี้เจ้าภาพ อ้าวเจ้าภาพปิดทอง ตอนนี้เจ้าภาพกำลังปิดทอง สาธุชนที่มาร่วมงาน ปิดทอง เอา โอ้ ตูดงามเอาวันดี <laughs> ตูดงามตูดงาม
เฮ้ย งวดหน้าแน่นอน
อย่าลืม
อยู่ข้างบนองค์กันเลข9
อย่าลืมแวะ
รวมกัน
เซเว่นซื้อแพมเพิร์สเลยเดี๋ยวเจ้าอั้นอีกนะอย่าลืมเข้าไอ้เซเว่นซื้อแพมเพิร์สนะเดี๋ยวเจ้าอั้น อั้นเดี๋ยวไม่รู้
อันขี้แตกเลย อันขี้แตกเลย ฮะ นี่แหละนั่งอยู่ทัน เอาใครจะปิดทอง
อ้าวใครจะปิดทอง คนละแผ่นละแผ่น
ทำมาป้าป้าเออมา
เออคนละแผ่น
ไม่ต้องรีบ ขันน้ำมนต์
เอา เออปิดทองพอตัวท้อนเนอะไม่ต้องไปถึง
ถ้าให้ปิดคนละกี่แผ่น แผ่นก็ได้
เออวันนี้ไม่ต้องไปถึงวัดโสธร วันนี้โสธรเคลื่อนที่อ้าว
เอาสามแผ่น
ไปสิ วันนี้มีโสธรเคลื่อนที่วันนี้ เอา ญาติโยมนั่งอยู่ผู้ใจบุญ เอาญาติโยมนั่งอยู่ผู้ใจบุญปิดทอง
เอาใครยังไม่ได้ทอง
เอาผมยังไม่ได้โอเคเอาใครยังไม่ได้ทอง เอาใครยังไม่ได้ทอง
ได้
เอาใครยังไม่ได้ทองเอาทอง
ผมขอปิดง่าย
เอาทองเอาตอนนี้
ทองไอ้สารนี่ดี
พระคุณเจ้าก็จะ กลับอารามแล้ว
หวยออก
เอา เอายายแรม ทอง ไหนเอา ได้ทองแล้ว
ได้ไปเลยได้
เอา
ขอบคุณขอบคุณ
ลุงได้ยัง
ได้แล้วทอง ปิดหมดเนี่ยเอา
หลวงพี่ได้เจี๊ยบเอา ผ้าไก่มา ผ้าไก่ ก็บอกว่าจะเอามา
ลืม
เดี๋ยวเจี๊ยบมา
ตอนนี้ภาพคุณเจ้ากำลังจะกลับ แล้ว
ผ้าไก่ไปทำ
เออ ตอนนี้รถพากลับแล้วตอนนี้ญาติโยมกำลังจะปิดทองกันอยู่ ได้ทองยังปิดละปิดไปละ
ถ้าไปแล้วถ้าไม่ฉันข้าวเลย
อ้าว โอ้แล้วเห็นตากไอ้นั่นให้พาไปด้วยล่ะ โอ้ เออน่าจะตักกับพ่อไป
วัดไหนกับวัดเรา ไม่เป็นไรเอาอันนี้รวมกันกับทิศหนูรวมกันกับทิศ เอามาคุณสาธุ
สาธุไปแล้วสาธุบอกให้เข้าใจแล้ว ได้ลูกสีม่วงต้องให้สุก แต่ถ้าดิบๆนะแม่งโคตรเผ็ด เผ็ดแล้วออกมันเหม็นเขียวด้วยมันเป็นมะม่วง
ลุงนึกเดินอ้อมรถเลยนะไปดูเล็กรถแน่ๆเลย
แล้ว
ถ่ายไปแล้วถ่ายรูปไปแล้ว จ้ะ
อ้าว
ไม่เรียกหรอกกระเพาะปลาสุกแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้ว
อ้าวเจ้าภาพเรียกกินกระเพาะปลา
ไปแล้ว เชิญเลยทุกคน
เซิน
น้ำชาม
ใครปิดทองแล้วก็ทานข้าวกันนะคะ
ตอนนี้ปิดท้องกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวที่ไปปิดท้อง
ข้าก็เห็นอยู่แล้ว
ถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
พอติดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปกันได้นะครับ เป็นที่ระลึกได้เลย
นี่คือเจ้าภาพ อ้าว
โอ้อยากแปะ